สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้กลับมารับชมกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้ และที่สำคัญที่สุดลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินมา IT มีสาระไม่ลงอย่างเด็ดขาด วันนี้มาพบกันใน 3-4 หัวข้อหรือ 3-4 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่ 1 คือมติครม.ลดค่าไฟ 4 เดือน พฤษภาคมถึงสิงหาคม และยังมีการลดให้อีกบ้านละ 150 บาท พฤษภาคมบัตรคนจนรับสูงสุดถึง 1,200 กดเงินสดได้อีก 600 แจกเงินเด็กผู้สูงอายุผู้พิการรับสูงสุดถึงคนละ 1,000 บาท เบิกเงินสดได้ และยังมีมาตรการแจกเงินโครงการรัฐและทุกโครงการของภาครัฐ คลิปนี้เรียกได้ว่าคลิปเดียวจบเลยครับ สรุปทุกประเด็นที่รัฐมีการแจกเงินให้ในเดือนพฤษภาคมยังไงแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน และที่สำคัญที่สุดย้ำนะครับว่า IT มีสาระลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ เอาเรามาเข้าประเด็นแรกกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่นานหลายท่านอาจจะบ่นว่าเอ้ยผมเกริ่นมานานแล้วบางท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่า จะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องจะได้ไม่ถูกหลอกกันอีกต่อไปนั่นเองนะครับ เรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยนะครับผมนั่นก็คือประเด็นที่1มติ คณะรัฐมนตรีก่อนแล้วกันนะครับลดค่าไฟ4เดือนเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม ในส่วนตรงนี้นะครับผม เมื่อวันที่นะครับ25 เมษายนที่ผ่านมารัฐได้มีการ ประชุมคณะรัฐมนตรีและมีมติในหลากหลายเรื่องหลากหลายประเด็นและประเด็นที่สำคัญของชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องอย่างเราก็คือลดค่าไฟซึ่งก่อนหน้านี้ตามสื่อโซเชียลนะครับผมเอารูปภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นบิลค่าไฟแพงหรือจดผิดหรือเกิดเหตุการณ์ต่างๆมาโชว์กันในสื่อโซเชียลเยอะแยะมากมายนะครับ วันที่25 เมษายนรัฐจึงมีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะครับเพื่อช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ พฤษภาคมถึงสิงหาคมนะครับลดค่าไฟให้4เดือน บ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟระหว่าง1ถึง150หน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 92.04 สตางค์ต่อหน่วย บ้านที่ใช้ไฟระหว่าง151ถึง300หน่วยต่อเดือนนะครับ ลดค่าไฟ 67.04 สตางค์ต่อหน่วยบ้านท่านใช้ไปกี่หน่วยก็เอาไปหักลบกันนะครับก็จะออกมาเป็นเงินที่จ่ายค่าไฟแต่ไม่ได้ลดเท่านี้นะครับผมเดือนพฤษภาคม1เดือน1เดือนนะครับย้ำว่า1เดือนพฤษภาคม1เดือนรัฐให้พิเศษครับผม ลดไปอีกบ้านละ150บาท1เดือนในเดือนพฤษภาคมก็เท่ากับว่าท่านได้2เด้งนะครับ2เด้งก็คือว่าลดค่า FT ตามที่ใช้จริง ตามหน่วยที่ผมบอกไว้สักครู่นี้และให้อีกบ้านละ150 บาทต่อเดือนนะครับก็เท่ากับว่าได้ลดไป2เด้งนะครับผมก็อย่าลืมตรวจสอบบิลค่าไฟเดือนพฤษภาคมกันนะครับว่าลดเหมือนกับที่รัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรีออกมากันหรือเปล่านะครับ และนี่ก็เป็น ข่าวดีแรกนะครับผม ต่อไปนะครับพฤษภาคมบัตรคนจนรับสูงสุด อีกคนละ 1,200 และยังมีเงินที่สามารถกดเงินสดได้อีก600 บาทนะครับผม ใครมีสิทธิ์ได้บ้างเดี๋ยวผมขอพูดรายละเอียดให้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมบางท่านนะครับอาจจะงงว่าเอ้ยบัตรคนจน มันมีเงินกดเงินสดได้อีกเหรอมาจากโครงการอะไรฟังช้าๆฟังชัดๆนะครับเพราะว่าบางคนก็ไม่ค่อยจะสนใจรายละเอียด ผมจึงต้องพูดช้าๆชัดๆนะครับ เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับผมขอแบ่งประเภทบัตรคนจนก่อนประเภทที่1คือคนที่ได้ใช้สิทธิ์ เดือนเมษายนไปแล้วกลุ่มนี้นะครับตั้งแต่1พฤษภาคม จะได้รับย้ำนะครับว่าคนที่ใช้สิทธิ์เดือนเมษายนไปแล้วสำหรับบัตรคนจนใหม่นะครับกลุ่มนี้นะครับผม คนที่ยืนยันตัวตนแล้วใช้สิทธิ์เมษายนแล้วนะครับ1พฤษภาคมได้เงินซื้อสินค้า300เงิน ขึ้นรถ750ส่วนลดก๊าซ100นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของใช้ไฟฟรี315ใช้น้ำฟรี100บาทนะครับ ส่วนกลุ่มที่มีสิทธิ์ได้รับ 1,200 นะครับผม ผมลืมบอกไปกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์เดือนเมษายนยังมีในส่วนของรับเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับบัตรเก่าอีก400แล้วก็ยังมีในส่วนของ บัตรใหม่นะครับรับเงินผู้พิการวันที่20อีก200นะครับผมก็จะตามนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่ ใช้สิทธิ์ไปแล้วในเดือนเมษายน ก็ยังงงนะครับผมมันจะมี2ประเด็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์เดือนเมษายนไปแล้วที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ต่อไปก็จะเป็นในกลุ่มที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนนะครับ กลุ่มที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนนะครับคือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนหลังจาก27มีนาคมกลุ่มนี้ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ในเดือนเมษายนนะครับกลุ่มนี้1พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับผมก็ จะได้รับนะครับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคด้วยกันถึง600บาทนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเงินขึ้นรถ750ส่วนลดก๊าซ100นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ เงินค่าไฟฟ้าที่ไม่ต้องจ่ายถ้าลงทะเบียนแล้ว315ถ้าใช้ไม่ถึง315ก็ไม่ต้องจ่ายน้ำถ้าใช้ไม่ถึง315ก็รัฐจ่ายให้100ท่านจ่ายเองที่เหลือนะครับและยังมีในส่วนของ บัตรเก่านะครับบัตรเก่าที่ คนเก่าอะครับคนเก่าบัตรเก่าเนาะคงจะเข้าใจนะครับเนาะ ยังคงสามารถกดเงินสดได้อีกนะครับผมในวันที่18พฤษภาคมอีก400ถ้าลงทะเบียนแล้วเป็นโครงการรับเงินคืนบัตรเก่านะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ เงินนะครับ ของบัตรใหม่ผู้พิการนะครับผมกลุ่มนี้จะได้400นะครับเพราะว่าเดือนเมษายนยังไม่ได้รับสิทธิ์เพราะท่านยืนยันตัวตนไม่ทันนะครับดังนั้นบัตรใหม่20กลุ่มผู้พิการ จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับก็จะได้400นะครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือ1บัตรที่ใช้สิทธิ์เดือนเมษายนแล้วกับ2บัตรที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เดือนเมษายนนะครับสำหรับบัตรใหม่นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ วงเงิน คืนนะครับของบัตรเก่าด้วยนะครับทั้ง2กลุ่มผมก็ได้แจ้งรายละเอียดไว้ชัดเจนแล้วนะครับถ้าใครไม่เข้าใจก็ กดคลิปย้อนไปรับชมใหม่กันได้แล้วก็ยังมีในส่วนของการแจกเงินนะครับเด็ก คนละ600วันที่10พฤษภาคมนะครับผมสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับให้600บาทวันที่10แล้วก็ยังมีในส่วนของกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนี้นะครับผมเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วก็จะให้ตามเกณฑ์อายุนะครับก็คือ 60-69 ได้600 70-79 ได้รับ700 80-89 ได้รับ800แล้วก็90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับกลุ่ม ผู้พิการกลุ่มผู้พิการนะครับวันที่10พฤษภาคมก็จะได้สูงสุดนะครับถึง 1,000 บาท แล้วก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทประเภทที่1คืออายุต่ำกว่า18ได้รับ800อายุ มากกว่า18ได้รับ ขออภัยครับอายุต่ำกว่า18ได้รับ 1,000 อายุมากกว่า18ได้รับ800นะครับกดเงินสดได้สำหรับกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการ กลุ่มนี้นะครับจะต้องเคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าฟังแล้วงงๆหน่อย คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้งงอะไรหรอกครับแต่ว่ามันเป็นบางกรณีที่จะต้องมีการคาบเกี่ยวกันนะครับนั่นก็คือพฤษภาคม แล้วก็เมษายนของบัตรคนจนนะครับผมบางคนอาจจะงงตรงนี้นะครับถ้าใครที่ยังงงแล้วก็ไม่เข้าใจก็ย้อนคลิปกลับไปรับชมใหม่ได้นะครับจนกว่าจะเข้าใจนะครับผมก็ได้พูดไว้อย่างละเอียดแยกประเภทไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับบางคนไม่เข้าใจบอกว่าไม่ได้หรอกแบบนั้นแบบนี้ซึ่งแสดงว่า อาจจะมีบางท่านนะครับที่ไม่ค่อยสนใจรายละเอียดก็เลยคิดไปอย่างนั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ